สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องของการทำ Dataset เพื่อนำทางไปสู่การเป็นผู้วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆของทางช่องเราเนาะวันนี้เราจะยังทำเรื่องของการทำ Dataset แบบแจกแจงอยู่นะครับ ยังไม่จบนะครับ จากที่เราทำจากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้ JOIN Table ทั้งหมด หก Table เข้ามานะครับ ก็จะได้ว่า Product นี้นะครับ ยี่ห้อนี้ถูกซื้อไปกี่ชิ้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ ส่วนลดเท่าไหร่ รวม แวต แล้วเท่าไหร่ ราคาขายจริงๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันที่ซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันที่ลูกค้าต้องการเท่าไหร่นะครับ วันที่ส่งของลูกค้านะครับ request request date ก็คือวันที่ลูกค้าต้องการเนาะ อ่า ship date ก็คือวันส่งของลูกค้าเนาะ อ่า แล้วก็ลูกค้าชื่ออะไร ยังมี Sale ด้วยนะครับ ทีเนี้ยเราจะมายังมีต่อนะครับ เราจะมาดูเรื่องของ Sale นะครับ จริงๆ Sale เนี่ยจะมี Sale ที่ขายของอยู่นะครับ จริงๆเนี่ยมิติของ Sale เนี่ยยังน้อยไปนะครับ เราต้องการมิติว่า Sale เนี่ยเป็น Sale ใครเป็นผู้จัดการ ใครเป็นคนดูแลอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเราวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของของ Sale นะครับ Table ที่เป็น staff มาดูนะครับในในในนี้นะครับให้ดูนะครับมาดูใน Table ของ Sale นะครับ เห็นไหมครับ Sale เนี่ย ไอ ดี staff ก็จะเป็นมีความคือเหมือนกับเป็น Table ที่มีความสัมพันธ์กันใน Table เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่า Sale คนนี้ใครเป็น Manager เนี่ยเขาจะสัมพันธ์กันใน Table นี้นะครับ หลักการในการดึงข้อมูลลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไง ก็คือการ JOIN เราต้อง JOIN สองอันนี้เข้ามา คือใช้ Table เดียวกันนี่แหละ JOIN กันนะครับใช้ Table หนึ่ง Table JOIN กันนะครับ JOIN กันใน Table นี่แหละ มันจะทำยังไง งงไหมครับ ไม่งงนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็คือเอ่อ ไอ ดี อะไรนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ Staff ไอ ดี จะมีความสัมพันธ์กับ Manager ไอ ดี นะครับ คนบางคนเป็น Manager ไอ ดี นะครับ ใน Staff ไอ ดี เห็นไหมครับ ลักษณะของการทำ Table ของพนักงานขายก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกที่ก็จะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าทำอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ อ่า จะง่ายหน่อย อ่า เรามาดูนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราจะทำนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ มาดูในส่วนของ อ่า ตัว Table เขาก่อนนะครับ อืม ตัวนี้นะครับ Table อ่า เปิด เปิดมาใหม่แล้วกันนะครับ อ่า Select นะครับ select star ก่อนแล้วกัน star from from อะไรครับ select star from sale นะครับ sale dot staff อืม อย่างนี้ดูก่อนนะครับ เรามาดูนะครับ มาดู table ที่มีการ select ออกมาแล้วนะครับ ก็คืออันนี้คือ ไอ ดี พนักงาน ไอ ดี คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง ถึง ไอ ดี สิบ แต่พอเป็น Manager ไอ ดี เห็นไหมครับพนักงานคนนี้นะครับชื่อมาริยานะครับ มาริยาคอปแลนเนี่ยเขาเขาเป็นพนักงาน ไอ ดี ที่ สอง แต่ว่าคนที่เป็น Manager เขาคือ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับพาบิล่าแจ็กสันอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาเราทำเนี่ยผมอยากจะทำบอกว่าเอ้ยคนคนนี้นามสกุลนี้นะครับ Manager ของเขาคือใครก็จะเอาชื่อมาเลย ไม่ต้องเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ มาอย่างเงี้ยเราก็จะงงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คนนี้นะครับคนเจนน่านะครับเจนน่าเนี่ยเป็น ไอ ดี สาม นะครับ แต่ผู้จัดการเขาเป็น ไอ ดี สอง ก็คือมาริยานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องทำการจอยกันในระบบในใน Table เดียวกันนะครับ วิธีการนะ โอเค ผมขอจอยแบบดื้อๆก่อนแล้วกันนะครับ โดยยังไม่อธิบาย ผมเป็น ที บี หนึ่ง นะครับ ที บี หนึ่ง ตั้งตั้งชื่อเลยครับว่า Table เนี้ยนะครับ ตั้งเป็น ที บี หนึ่ง จากนั้นผมจะตั้ง ที บี สอง ขึ้นมานะครับ left join นะครับ left join อันเดิมครับ sale dot staff นี้นะครับ เป็น ที บี สอง ก็คือเอา สอง table เดียว table เดียวกันนี่แหละ แต่ตั้งคนละชื่อมาจอยกันนะครับ ก็คือ on ที บี หนึ่ง ที บี หนึ่ง staff id นะครับ staff id นี้นะครับ อืม ไม่ใช่ดิครับ ต้อง ที บี หนึ่ง manager id นะครับ manager id ก็คือเราจะเอา table สุดท้ายเนี่ย table เนี้ยไปจอยนะครับ ไปจอยกับ staff id ของของ ที บี สอง นะครับ มันถึงจะถูกเนาะอ่าเท่ากับ ที บี สอง staff id อย่างนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ คนนี้นะครับ คนนี้เนี่ยเขาจะว่างๆ เพราะเขาอาจจะเป็นผู้เป็นเจ้าของบริษัทเนาะ อาจจะเป็น เอ็ม จี ก็ได้ เดี๋ยว เอ็ม ดี ก็ได้นะครับ อ่า General Manager Manager แล้วกันนะครับ อ่า คนนี้เดี๋ยวผมจะทำให้นะ จากนั้นมาริยานะครับ มาริยาเนี่ยเขามาริยาคอปแบรนเนี่ย คนนี้เขาเป็นเป็นเป็นผู้จัดการเป็น manager ของเขานะครับ ดูนะครับนี่คือ manager เขาคือ ไอ ดี หนึ่ง พอเป็น ไอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ ใครมา เห็นคนนี้มาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแจ็คสันเนี่ยเป็นเป็น manager เขา อันนี้ก็จะเรียงแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำยังไง เราก็จะเอาว่าเฮ้ยพนักงานแต่ละคนไหนบ้างที่มีผู้จัดการชื่ออะไรเห็นไหมครับ มีผู้จัดการชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมก็ ผมได้ Table นี้แล้วนะครับ ผมจะเอา Table นี้ไปรวมกับ Table นี้นะครับ Table แจกแจงก็จะบอกว่าหลังจาก Sale แล้วเนี่ยผมจะบอกว่าใครคือผู้จัดการด้วย เห็นไหมครับ เราก็จะเอาเอานี้มามาพ่วงด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะมาต่อเลยครับ ผม จะเรียงกันยังไงเอ่ย ผมเอาชื่อก่อนแล้วกันนะครับ F first name อ่าอันนี้เป็น ที บี หนึ่ง นะครับ ที บี หนึ่ง f name นะครับ ไปบวกกับอะไรครับ ไปบวกกับนามสกุลแล้วกันนะครับเคาะไปทีหนึ่งนะครับ นามสกุลก็คือ last name เนาะ ที บี หนึ่ง แล้วกัน ที บี หนึ่ง นะครับ ที บี หนึ่ง last name อ่า อันนี้คือ คือพนักงานขายนะครับ ตั้งชื่อว่า Sale แล้วกันนะครับ Sale เนาะ ต่อมา ที บี สอง dot first name นะครับ บวกกับ บวกกับอะไรเอ่ยครับ บวกกับ last name ครับ ที บี สอง ที บี สอง dot last name เนาะ เออ as ก็อันนี้เป็น manager นะครับ manager อ่า นี่เราก็ได้แล้ว เห็นไหม เราได้ สอง อันแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหม ทีนี้มารันดูนะครับ เราได้สองคอลัมน์ เห็นไหม อ่า เห็นหรือยังครับ ก็คือ Sale นะครับ Sale ก็คือคนนี้ คนนี้ คนนี้ขายของนะครับส่วนคนนี้เป็น manager สูงสุดนะครับ ว่าไอคนนี้ คนนี้เป็น manager เขา คนนี้เป็น manager เขานะครับ อันนี้คือหลักการ JOIN ใน table เดียวกันนะครับ แต่ว่าอ้าวเอาคนนี้เป็น null คน null คนที่เป็น null เนี่ย เราให้เป็น M เอ็ม ดี ไหมอ่ะ เอ็ม ดี เอ็ม ดี อ่ะ is null อ่ะอ่ะตัวไหน null manager ใช่ไหม ผมก็ใส่ตัวนี้ผมบอกว่าเป็น เอ็ม จี แล้วกัน General Manager แล้วกันเนาะอ่าผู้จัดการทั่วไปเนาะ ผมก็จะใส่เป็น เอ่อเขามีค่าเป็น null เนาะ เราก็ is null เลยครับ is null อย่างนี้นะครับ ค่าที่เป็นจริงก็คือค่านี้นะครับ ใส่คอมมาไป แล้วค่าที่เราต้องการให้เป็นเมื่อเขาเกิด null ขึ้นเราจะทำยังไง เราก็บอกว่าใส่คำว่า เอ็ม จี แล้วกันนะครับ เอ่อ จี เอ็ม ตัวทีครับ จี เอ็ม General Manager เนาะ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นทำไงครับ ว่าวงเล็บปิดนะครับ เพราะเป็นสูตรเนาะ วงเล็บปิด ปิดวงเล็บเลยนะครับ ดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็น จี เอ็ม แค่นั้นนะครับ อันนี้คือการ JOIN กันในระบบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเอา เอาตัวนี้นะครับ เข้าไป เข้าไปรวมในระบบนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ผมมีรวม รวมอะไรไว้บ้างนะครับ ตรงนี้ผมรวมกับใครครับ อืม ดูนะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมารวมกับ Table นี้นะครับ มาดูนะครับ Table นี้เนี่ยเรามีรวมตัวสุดท้ายไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราจะมารวมเนี่ยเราสามารถเอา Query ตัวนี้นะครับ มาเป็น Sub Query ตัวหนึ่งสำหรับที่จะมามามา JOIN ด้วยนะครับ มา JOIN ด้วยกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยดูนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า JOIN กับ Staff ไอ ดี เห็นไหมครับเขา JOIN กับ Staff ไอ ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราต้องใส่ Staff ไอ ดี เข้ามาด้วยให้เขานะครับ เพื่อที่จะมา JOIN ได้นะครับ ผมก็ใส่มันว่า ที บี หนึ่ง นะครับ ที บี หนึ่ง staff ไอ ดี เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็ใส่คอมมาเนาะอ่าทีนี้เราก็จะได้ Staff ไอ ดี นะครับ ซึ่ง Staff ไอ ดี จะตรงจะตรงกับ Table ที่เราจะไป JOIN นะครับ เพราะฉะนั้นเรามี Staff ไอ ดี หนึ่งถึงสิบ ไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราเอาชุดนี้นะครับ เข้าไป JOIN ครับ วิธีการเอาชุดนี้เข้าไป JOIN ทำยังไงครับ ชุดนี้เขาไม่มีอยู่ในระบบ Database นะครับ เป็นเป็น Table ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ที่ขึ้นมาอยู่จากในในใน Statement ของเรานะครับ เราต้อง Copy ตัวนี้ให้ไปเป็นหน้าตาที่เขาสามารถที่จะ JOIN ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับมาดูนะครับ ทีนี้เวลาเราจะ JOIN ในเวลาเราจะ JOIN ในระบบนะครับ อันนี้ผมขอเอาออกก่อนนะครับ อืม อันนี้ผมก็ขอคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อ่า เป็น เป็นมาด้วยกันเนาะ อ่า ทีนี้ผม ถ้าผมจะทำอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับ ผมกดตึ๊บ ผม left join นะครับ left join แล้วก็ left join วงเล็บเปิดครับ โอ้ย left L E นะครับ L E F T เนาะ อ่า left join วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดตรงนี้ก็คือที่ที่เราจะเอา เอาชุดนี้นะครับ มาวางลงนะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ไม่มีใน Database เราต้องเอาชุด select ชุด data set ชุดนี้นะครับ statement ชุดนี้มาวางในนี้นะครับ มาวางในวงเล็บชุดนี้นะครับ ผมก็จะมาวางนะครับ โทน V นะครับ อ่า พอผมได้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตว่าจัดให้เขาดูสวยงามหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะได้ดูไม่งงนะครับ จริงๆผมไม่อยากให้เราเราดูแล้วเรางงนะครับ อ่า เอาใหม่เนาะอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจัดให้เขาเอ่อเลือกนะครับ เอาเมาส์มาวางตรงหน้า select นะครับ จากนั้นกด shift แล้วกด alternate แล้วก็แล้วก็มากดหน้าตัว L ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นเมาส์เป็นเคอร์เซอร์ชุดใหญ่นะครับ แล้วกดแท็บอันนี้นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ก็เอาเมาส์มาวางก่อน จากนั้นก็กด shift กับ alternate นะครับ กดไปทีหนึ่งอ่ะจากนั้นตัวนี้ผมขออนุญาตนะครับ กดไปอ่ะ left join left join ผมตั้งตัวนี้เป็น ที บี เนี่ยตั้งเหมือนเดิมครับ เป็นตัวนี้เป็นอ่าเป็น table หกเนาะ ตั้งเป็น ที บี หกเนาะ อ่า ผมเอา ที บี หก นะครับ ที บี หก แอ อ่า ที บี อ่าตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ยอ๋อผมตั้งชื่อก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า ที บี หก เนาะแล้วก็ on นะครับ ตั้งชื่อเป็น ที บี หก นะครับ เนี่ยเนี่ยที่ผมเอามาเมื่อกี้เหมือนกันเลยครับ ตั้งเป็น ที บี หก on อะไรครับ on ที บี สี่ เหมือนเดิมเลยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย on ที บี สี่ staff ไอ ดี เท่ากับ ที บี หก อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ว่ามานะครับ อ่า ที บี สี่ staff ไอ ดี เท่ากับ ที บี หก staff ไอ ดี อ่าเราเรานี่คือเราเอาเอามา JOIN แล้วนะครับ เอา sub query ตัวนี้เข้ามาเป็น table table หนึ่งเพื่อที่จะมา JOIN ในนี้ที่มี key ที่ที่มันสัมพันธ์กัน จากนั้นเราทำยังไงครับเอ่อจากนั้นผมก็ ที บี หก ครับ เลือกเลยครับ ที บี หก dot อะไรครับ dot sale นะครับ ผมเอา sale มา แล้วก็ ที บี หก อีกทีหนึ่งอยากเอา manager มาด้วยนะครับ ที บี ที บี หก dot manager นี่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ run นะครับ มาดูนะครับ ผมยังไม่ได้ run ผมก็จะมีแต่ชื่อว่ามี Sale คนไหนนะครับที่มี Sale คนไหนที่ขายอยู่นะครับนะจากนั้นยังไงต่อครับ ผมก็กด run ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่าไอ Sale คนนี้นะครับ ที่ขายเนี่ย manager เป็นใครเห็นไหมครับ manager ก็มานะครับ ทีนี้ยังไม่เป็นแผนกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งแผนกให้อีกทีหนึ่งว่านี่แผนกขายอะไรขายอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้เราได้เราได้แล้วว่า Sale คนนี้นะครับ manager เป็นใครนะครับ เรากลับมาใหม่ครับ เรากลับมาใหม่ ทีนี้ผมจะบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าเขาเป็นผู้จัดการสองคนนี้เป็นผู้เป็นผู้ดูแลเนี่ยเป็น Sale เป็นขอให้เป็น sales in-house sales exclusive sales in-store sales front อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ รอไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ field นี้ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราจะได้ไปต่อยอดใน Data Set ที่เป็นแบบแจกแจงนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ